รู้เปล่าว่ารัสเซีย รัสเซียกับสหรัฐเคารพกัน เออ เห็นเราอะ เออเราได้บำเรอที่เดียว ใครใหญ่วะ สหรัฐกับรัสเซียเขาจะรบกันมั้ง ไอ้ไทยจะได้บำเรอเขาเขาบอกว่าไทเปไทเปใช่ไทยแลนด์ด้วยวะ เฮ้ย มันก็รบกัน ไอ้สหรัฐ กับรัสเซียรบกันจะได้รู้ว่าใครใหญ่ไอ้ไทยได้บำเรอที่เดียว ก็ขี้เกียจจะครองโลกอ่ะ เออ สหรัฐสหรัฐใหญ่ ไอ้ไทยไปช่วยไหมไทยนี้รบขาดไอ้ไทย ขาดครับไม่มา ประเทศไอ้ไทย อะไรก็ดีบินก็ดีนู่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีไทยมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะไอ้เหี้ยมีเหี้ยจะจะแดกแล้ว แพงที่บ่าย มีไม่มีไม่มีอะไรจะแดกแล้วไอ้ไทยก็อุ้ยดินก็ดี อุ้ยเออแผ่นดินก็ไม่เคยไหว ไม่มีภัยพิบัติอะไรไม่มีไอ้ไทยไม่มีไทยไม่กล้าเคยกล้าสักนิดไหม มีกล้าอยู่รอบเดียวทำภาพยนตร์ เออที่ชนะพม่า เป็นไงภาพยนตร์ชนะพม่าดูดูเต็มแผ่นดินเลยเทคโนโลยี เฮ้ยไทยใหญ่สัตว์บำเลอไทยซะ เดี๋ยวมันก็มาเอาคืนมันก็มายึดแอบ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  เดินรักแกล้งเดินกันไหม